สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้องบ่ได้ไปตายทางใดพี่น้องหาแต่แนวมากินคือเก่าครับมื้อนี้ได้นี่พี่น้อง นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดกอพี่น้องเห็ดกอเห็ดไข่ ซัมมาปีพี่น้องร่วมกัน มาแซ่บๆกับน้องเปรมเด้อครับพี่น้องก่อนที่ไปแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเปรมเด้อครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องบาดนี้ แจ่ว แจ่วอิหยังน้อนี่ อืม แซ่บพี่น้อง อืม เห็ดอิหยังล่ะพี่น้อง อืม อืม โอ้ดอกใหญ่ๆเลยเห็ดหยังเนาะ อืม หมูทอด หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคัก เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดกอ เห็ดบ่ไข่ อืม เห็ดหญ้าก็มีขวกๆอยู่ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ทอดหมู ลักทอดหมูลูกมันกินพร้อม <laughs> ทอดหมูสามชั้นนะฮะ อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้อง ดำๆ กินได้อยู่บ่ บ่เบื่อบ่ ไข่ดาวพร้อม อืม แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยกินไปฟ้าวไปหากินนะพี่น้อง อย่าฟ้าวตายเด้อ บรรดาเห็ดนี่เห็ดขมแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง เห็ดหญ้าก็หลาย มีทุกเห็ดพี่น้อง มื้อนี้กินอาหารบ่มีเลือดมียางพี่น้อง ครับ นึ่งใส่ผักติ้ว อืม